อากาศร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้น ส่งผลต่อการซ้อมวิ่งอย่างไร คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของอากาศที่ร้อนขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการซ้อมวิ่งในช่วงฤดูร้อน ซึ่งมันเป็นช่วงที่เราจะได้ยินข่าวนะครับของนักวิ่งเสียชีวิตกันทุกปี สาเหตุนะครับก็เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยมันจะมาหลังจากฤดูหนาว ซึ่งคนเราพอช่วงฤดูหนาวเราจะรู้สึกว่าเราวิ่งได้ดีนะครับ เราวิ่งได้ไกลและเราวิ่งได้เร็วขึ้น แต่พอช่วงฤดูเปลี่ยนนะครับ จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน มันเลยทำให้เรายังคงเสพติดในเรื่องของระยะทางที่เราวิ่ง เสพติดในเรื่องของความเร็วบนนาฬิกาที่เราวิ่ง เช่นนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นเหตุที่ทำให้ร่างกายเราทำงานหนักขึ้น เพราะอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าอุณหภูมินะครับ ความร้อนมีส่วนอย่างมากที่ทำให้หัวใจเราเนี่ยเต้นแรงขึ้น และอุณหภูมินะครับยังทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยฟื้นตัวได้ช้า รู้สึกอ่อนเพลียตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มออกกำลังกายหรือเริ่มออกไปวิ่งเลย เพราะว่าเราเสียเกลือแร่นะครับ เสียแร่ธาตุต่างๆของร่างกายไปในระหว่างวันนะครับ เพราะว่าเราเจออุณหภูมิที่สูงขึ้น ฉะนั้นนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อตัวเลขบนนาฬิกามาก อย่ายึดติดกับระยะทางที่เราวิ่งได้ในฤดูหนาว อย่าเพิ่งไปยึดติดกับความเร็วที่เราวิ่งได้ในฤดูหนาว ลืมเรื่องสถิติไปก่อนครับ พอเข้าฤดูร้อนแล้วมันไม่ใช่ช่วงเวลาของการทำสถิติ เพราะขนาดนักวิ่งระดับโลกนะครับ เมื่อวิ่งในประเทศหรือวิ่งในงานที่อุณหภูมิสูงขึ้น เขายังวิ่งช้าลงเลยตั้งแต่เริ่มแข่งขัน ฉะนั้นเราเป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ อย่าได้ยึดเอาเวลามาเป็นตัวตั้ง เชื่อความรู้สึกตัวเองก่อนครับ เชื่อความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากขึ้น มันเพลียมากขึ้น ก็ให้วิ่งช้าลงและวิ่งสั้นลงนะครับ และที่สำคัญที่สุดของการออกกำลังกายในช่วงฤดูร้อนก็คือ อย่าลืมจิบน้ำบ่อยๆนะครับ อย่าให้ร่างกายได้เกิดการขาดน้ำ อย่าฝืนนะครับ อย่าทน เพราะน้ำเป็นส่วนสำคัญมากๆของร่างกายเรา การวิ่งโดยไม่กินน้ำไม่ใช่เรื่องดี และก็ไม่ใช่เรื่องเท่เลย ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาอวดกันนะครับ ว่าเราวิ่งในระยะนี้แล้วไม่ต้องกินน้ำเลยสักครั้ง ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เป็นผลดีกับร่างกายเลย แถมมันยังจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพและชีวิตเรามากๆ